สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ชัยที่ฟอร์ดพระประแดง วันนี้เรามีรถหลายคันนะครับสำหรับรถรุ่น Ford Cab นะครับ เป็นรุ่นทรงเตี้ยรุ่น XL นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 632,000 บาทนะครับ เรามีโปรอะไรเด็ดๆให้กับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้รถฟอร์ดป้ายแดงนะครับ วันนี้พี่ชัยจัดให้จัดเต็มนะครับ ทุกคันทุกรุ่นนะครับ พร้อมแต่งให้กับลูกค้าเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวพี่ชัยพามาดูว่ารถรุ่นนี้ มีแต่งอะไรให้บ้างนะครับ
Gets kick.
ครับ พี่ชัยพามาชมคันสีดำเลยนะครับ อันนี้รถเดิมๆนะครับ รถยังไม่แต่ง ก็เนี่ยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ รถทรงนี้นะครับ เราไปใส่แม็กยาง ก็เราก็ใส่ให้นะครับชุดแต่งเราก็มีพร้อมเลย ลูกค้า สามารถ มาชมรถที่โชว์รูมได้เลยนะครับ นี่ครับ พี่ชัยพาดูรอบๆคันก่อนนะครับ นะครับ โอเค รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแคปเปิดได้นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ เข้ามาชมได้เลย ครับ ภายในก็ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับพวงมาลัยระบบไฟฟ้า มีแอร์แบ็ก2ลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ภายในก็จะกว้างนะครับ อันนี้เราก็มี ชุดแต่งนะครับ ให้พร้อมฟิล์มพร้อมเบาะแคปเลยนะครับ พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง โอเคนี่ครับ เสียงดังฟังชัดอีกแล้ว ครับ รุ่นนี้ก็ไฮไลท์เลยนะครับ นี่ครับ หักได้นะครับ อันนี้เป็น มาชมโฉมรุ่นแต่งนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ข้างหน้าเลยนะครับ จะใส่ชุดFORD นะครับ สีดำขอบแดงนะครับ เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะครับ ดวงไฟก็เป็นดวงไฟ multi-reflection นะครับ แล้วก็มีชุด กันชนหน้าสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย คันนี้ก็ใส่แม็กมาให้เท่ๆเลยนะครับ คิ้ว3 นิ้วด้วยนะครับมีแม็กมาให้ ครับเป็นยาง Monster AT3 นะครับ ซีรีส์นะครับ265 70 R16 นะครับ เป็นแม็กลายใหม่ ขอบ สีดำขอบแดงนะครับ อันนี้สวย ครับ พร้อมโปรพิเศษนะครับ ถ้ามาคนเดียวนะครับ ดาว 29,000เอาแบบสุดๆเลย ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ โปรนี้ นะครับ สวยครับ ให้ความหรูดวงไฟก็ดวงไฟท้ายก็เป็นดวงไฟท้ายที่ใหญ่นะครับ หรือโปร มา2คน จ่ายคนละ 6,900 อันนี้มา เดี๋ยวพามาชมข้างหลังด้วยครับ ข้างหลังก็จะเป็นรถเดิมๆนะครับ รถเรายังไม่ได้แต่งให้ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ รีบเข้ามาดูมาชมก่อนนะครับ นี้ก็เป็นสีขาวนะครับ ถือว่างานนี้พี่ชัยดูให้ว่า รถ ใหม่แท้ๆเลยนะครับ รถยังไม่ได้วิ่งไม่ได้ใช้งานเลย นะครับ ก็ค่าจดทะเบียนฟรีด้วยนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้ ชุดแต่งให้ด้วยนะครับ หรือลูกค้าสนใจโปรดักเลย แบบ ดาว 0% นะครับ เดี๋ยวทำให้ครับพร้อมชุดแต่งด้วย ครับ ตอนนี้มีสีดำเหลืออยู่2คันนะครับถ้าลูกค้า สนใจจิ้มเลยครับ สอบถามได้เลยนะครับ ว่าคันนี้อยู่ไหมคันนี้อยู่ไหม ครับ มาชมคันนี้คันนี้ก็ นะครับ เดิมๆเลย
Gets kick.
ชุดแต่งนี้เราก็เป็นไฮไลท์พิเศษเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ไกลจังหวัดไหนแล้วก็ส่งให้นะครับ แล้วก็บริการจัดไฟแนนซ์ ลูกค้าถึงบ้านนะครับ หรือที่ทำงานเลย นะครับ ลูกค้าเพียงจองออนไลน์มาที่บริษัทเลยครับ ปลอดภัย 100% นะครับ เดี๋ยวมีส่วนอื่นๆที่พี่ชัยช่วยแนะนำก็เดี๋ยวคุยกันครับ หลังไมค์ว่าเราจะช่วยตรงไหนได้ มีคนค้ำไม่มีคนค้ำ หรือมีเงินดาวไม่มีเงินดาวนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ จากฟอร์ดพระประแดงนะครับ ครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น แคปเครื่องยนต์ 2.2 นะครับ 160 แรงม้า 385 นิวตันเมตร เป็นรถทรงเตี้ยนะครับ มีทั้งสีดำและก็สีขาว พร้อมที่จะแต่งมอบให้กับลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาที่พระประแดงนะครับ มาพบพี่ชัยได้นะครับ ที่ฟอร์ดพระประแดงเลย หรือเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพบกัน โปรโมชั่นเรามีแบบสุดๆนะครับ ลูกค้าไม่ต้องใช้คนค้ำ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ผ่อนสั้นๆ หรืออยากผ่อนถูก หรือดาวน์น้อยๆ บอกมาครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ หรือพร้อมชุดแต่งเต็มนะครับ เรามีโปรทั้งหมด 5 คันนะครับ ดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ยพิเศษสำหรับงานนี้โดยตรงเลยนะครับ ก็ รีบโทรนะครับรถหมดแล้วรถสุดท้ายนี้นะครับ ครับ ก็เดี๋ยว พบกันครับกับพี่ชัยครับผมสวัสดีครับ